เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินจะพามาทำสบู่ใช้กันเองที่บ้านนะคะ ซึ่งจะเป็นสบู่สมุนไพรนะคะ ก็จะมีใบเตยและก็สาบเสือค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดในการรับชมค่ะ ค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลยค่ะค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาเตรียมต้มน้ำสมุนไพรกันค่ะ สมุนไพรเราก็มีนะคะ สาบเสือ ต้นสาบเสือเราก็จะใช้ทั้งลำต้นทั้งใบแล้วก็ดอกเขาด้วยนะคะ แล้วก็ใบเตยค่ะ ใบเตยก็จะใช้สักสองใบนะคะ นำไปล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาตัดเป็นท่อนเล็กๆนะคะค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำลงไปนะคะ น้ำที่ใช้ปริมาณ สี่ร้อย กรัมค่ะ จากนั้นเราก็ไปต้มเพื่อเคี่ยวเอาน้ำนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็นำไปกรองเอาแต่น้ำค่ะ ต่อมาเราก็มาเตรียมมะละกอสุกกันค่ะ นำไปล้างทำความสะอาดแล้วปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็นำเนื้อมะละกอเราไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็นำเนื้อมะละกอที่บดละเอียดนะคะ ไปกรองด้วยตะแกรงตาถี่นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปริมาณที่ใช้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะได้น้ำต้มสมุนไพร สองร้อย กรัม แล้วก็เนื้อมะละกอสุกบดละเอียด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะจากนั้นเรามาเตรียมเบสสบู่นะคะ เราจะละลายเบสสบู่โดยการตุ๋นค่ะ ก็คือเราจะมีหม้อใบใหญ่นะคะ ตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำ จากนั้นเราก็มีหม้อเล็กที่มีเบสสบู่นะคะ ไปซ้อนอีกรอบนึงค่ะ เพราะเราไม่ต้องการให้ความร้อนโดนเบสสบู่โดยตรงนะคะ โดยเราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนิดนึงนะคะ เราจะใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในการตุ๋นค่ะหรือจนกว่าเบสสบู่ของเราจะละลายจนหมดนะคะ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาผสมในส่วนของเบสสบู่แล้วก็เบสน้ำนะคะ อัตราส่วนมาตรฐานที่ใช้ในการทำสบู่ที่สบู่จะไม่แข็งเกินไปและจะไม่เหลวเกินไป ใช้เบสสบู่ หนึ่งกิโลกับเบสน้ำ สี่ร้อย กรัมค่ะเมื่อเราได้เบสสบู่ที่ละลายแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เติมนมจืดไป ยี่สิบ กรัมค่ะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากับเบสนะคะ จากนั้นก็เนื้อมะละกอสุกบดละเอียด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ มาก็จะเป็นน้ำสมุนไพร น้ำสมุนไพรของเราก็คือใบเตยกับสาบเสือนะคะ ก็จะปริมาณ สองร้อย กรัมค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชานะคะ ที่เราเติมเกลือเพื่อช่วยในการเพิ่มการแข็งตัวของสบู่ค่ะ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ตักลงพิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์ของแอดมินก็มีสองแบบนะคะ ก็แบบวงรีกับแบบดอกทิวลิปนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็พักในส่วนนี้ไว้นะคะ หนึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะให้สบู่เขาแข็งตัวนะคะ โอเคค่ะ เมื่อสบู่แข็งตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็แกะออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ จะเห็นว่าแกะออกจากพิมพ์ได้ง่ายมากเลยนะคะ โอเคค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ถ้าจะเก็บสบู่นะคะ ก็ให้ผึ่งลมไว้สักคืนนึงก่อนนะคะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวและแข็งตัวเต็มที่นะคะ จากนั้นเราก็นำแพคเกจจิ้งมาใส่ได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อรับชมมาถึงช่วงนี้แล้วนะคะ มีข้อสงสัยอะไรสอบถามกันมาได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ดูแล้วชอบและได้รับประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดในการรับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ